เราจะมาดูว่า ในช่วงระยะเวลานะคะ หนึ่งเดือนต่อจากเนี้ย เขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์บ้าง จากที่เห็นเลยนะ เขาจะมีการ take action ติดต่อสื่อสารผ่านโซเชียล โทรหาติดต่อหาส่งข้อความหานะคะ แล้วก็อาจจะมาคุยกับคุณเรื่องงาน ดีลกับคุณเรื่องงานนะคะ มีการ take action แน่นอน เพราะว่าเขากำลังหาช่องทางในการที่จะติดต่อคุณอยู่นะคะ เขาจะมาเป็นคนที่ดูแลเอาอกเอาใจนะคะ ใส่ใจคุณมากขึ้น พิจารณาคุณนะคะ หรือเอาตัวเองมาให้คุณพิจารณานะคะ เขาจะมาดูแลเอาใจใส่เป็นสายเปย์สายทุ่มเทนะคะ ถ้าคุณไม่เคยเห็นเขาในเวอร์ชั่นนี้นะคะ ในหนึ่งเดือนต่อจากนี้คุณจะเห็น เขาจะกลายเป็นคนอบอุ่น จะกลายเป็นคนที่ มีจุดมุ่งหมายในการที่จะดูแลคุณ จุดมุ่งหมายที่จะ เอ่อ ชัดเจนกับคุณนะคะ ซึ่งปกติเขาอาจจะไม่เคยทำ ยังไงเขาก็มาแน่นะคะ มาเริ่มต้นใหม่ มามอบความรัก มามอบความเอาใจใส่ มาขอโอกาสนะคะ และมาดูแลคุณ คุณอาจจะเคยต้องการนะคะ ให้เขาเป็นคนแบบนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเป็นเลยนะคะ จนกระทั่งวันนี้มางอแน่นอน เขารับจนเคยตัวนะคะ แต่ตอนนี้เขาจะเป็นผู้ให้แล้ว ง้อแน่นอนนะคะ เขาจะมาง้อคุณแน่นอนนะคะ ในหนึ่งเดือนต่อจากนี้ เพราะอะไรคิดถึง มันมีบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เขาไม่สามารถลืมคุณได้ มันมีพันธนาการอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกคิดถึงคุณ ไม่ว่าจะเสน่ห์ของคุณ รูปร่าง เรือนร่างนะคะ ความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่มีให้กันนะคะ มัน มันรวมหมดเลย เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้จริงๆนะคะ นี่ก็เลยคือเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่เขา ที่เขาจะกลับมานะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ